วันนี้เราอยู่กันใน Five Nights at Freddy's Security Breach นะครับ ซึ่งนี่ก็จะเป็น part แรกที่เราจะมาเล่นเกมที่มีความใหญ่ขึ้นมาจากเกมอินดี้นะฮะ โอเคเรามาเริ่มเล่นกันเลยดีกว่า ถ้าไม่ต้องถามนะว่าทำไมหน้าปกถึงเป็นงี้นะฮะ คือผมทดสอบประสิทธิภาพเกมไปค่อนข้างเยอะนะฮะสำหรับเกมนี้ แล้วก็ผมไม่สามารถแปลได้ทั้งหมดนะสำหรับเกมนี้ต้องพูดไว้เลย เพราะฉะนั้นผมจะใส่ซับด้านล่างไว้แล้วกันนะ โอเค เริ่มเกมเลยดีกว่า เกมนี้นั้นมีคอนเทนต์ที่เป็น jump scare นะครับ อืม
Ladies and gentlemen, boys and girls, Fazbear Entertainment would like you to put your hands together for the one,
ผู้หญิงและผู้ชายทั้งหลาย Fazbear Entertainment ขอนำ เสนอโปรดชูมือขึ้น
the only Freddy Fazbear.
Freddy Fazbear แหมผมแปลไม่หมดเลยนะ <laughs> เมื่อกี้ผมแปลไม่หมดอะเอาจริงนะ คือ FNAF Security Breach อะผมดูแบบตั้งแต่เกมแบบมาแรกๆอะแล้วแบบมียูทูบเบอร์หลายคนเล่นมากฮะ ดูไปประมาณ ห้าหก คนมั้ง ตอนนี้จำเนื้อเรื่องแบบขึ้นใจเลยอะ <laughs> แต่ก็นะครั้งนี้นะฮะผมมีโอกาสได้มาสัมผัสด้วยตัวของผมเอง เอาละโอ้โหไม่ว่าจะผ่านไปนานเท่าไหร่ intro นี้ก็รู้สึกว่า <tsk> ตาตึงจริงๆฮะแน่นอนครับสำหรับคนที่เป็นแฟน FNAF ต้องอึ้งแน่นอน มอนกาเมรี่แกเตอร์ ร็อกแซนเนวูฟ แกมร็อกชิกะและหนึ่งเดียวในใจของพวกเรา Freddy Fazbear โอ้ย แน่นอนครับ อ้าว error เรียบร้อย เออเหมือนเจอใครบางคนนะ Starting up Safe mode อ้าวการแสดงจบลงแล้วเหรอ
Showtime already? I am experiencing a malfunction.
ฉัน ไม่เห็นจำได้
The recharge cycle is not complete.
ว่า นะ มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
Will you shut up?
นี่นายหุบปากได้ ไหม
Who said that?
นั่นใครนะ
I did.
เออฉัน เองอยู่ด้านล่าง
Down here.
นี่
Down where? I still do not see you.
ด้านล่าง ไหน ฉันไม่เห็นนาย เลย
Okay, listen. You were sleeping, so I opened the stomach hatch and climbed inside.
โอเคฟังฉันนะ ในขณะ ที่นายกำลังนอนอยู่
My stomach hatch?
ฉันก็เลยคลานเข้าไปในท้องของนาย ฮะ
That place is reserved for oversized birthday cakes and piñatas.
ท้องของฉันน่ะเหรอ มันเอาไว้ใส่เค้กกับของขวัญวันเกิด
It is not a safe play area.
นะ มันไม่ใช่ ที่เล่น โอเค แหมผมแปลผมแปลไม่ได้ อยู่นี่เอง
There you are.
Scanning complete.
การสแกนนั้นเสร็จ สิ้น
How odd. Your guest profile is unknown to me.
เป็นไปได้ยังไง ฉันไม่เห็นโปรไฟล์ของ นาย
Who are you?
นายคือใคร เออฉัน
I... I'm
ฉัน เกเกอรี่
Gregory.
เกเกอรี่
Gregory.
อืม
I will notify the main office.
ฉัน จะลองติดต่อไปยังออฟฟิศหลัก
Huh.
อ่า การ เชื่อมต่อผิดพลาด
Connection error. I cannot connect to the main network.
ฉันไม่สามารถ เชื่อมต่อไปยังเครือข่ายหลักได้
It's her.
เ ป็นเพราะนาง
She cut you off.
นางเป็นคนตัด ออก
She's not going to let you call for help until she finds me.
นางต้องการจะตามหาฉัน
Who? Who is looking for you?
ใคร ใครกำลังมองหา นายอยู่
Your mother?
แม่ของนายหรือเปล่า
I hear footsteps.
ไม่ เงียบๆก่อน ฉันได้ยินเสียงเท้า นี่นะฮะ โอ้โห สวยมาก แหมภาพสวย นานๆทีได้มาเล่นเกมระดับ Triple A นะฮะ ไปเราไปดูวานิซ่านเถอะ
That is the security guard.
อืม นั่นมัน Security Guard นี่นะ
She can help.
นางอาจจะช่วยนายได้
No, no, don't trust her.
ไม่ไม่ไม่ อย่าเชื่อนาง
Why not?
เลย
Don't know who she is, but she's trying to get me.
ทำไม ล่ะ เพราะว่าฉันไม่รู้สิ
Isn't there some other way for you to communicate with me besides talking so loudly?
เออแต่ว่าแต่มันจะมีทางไหนบ้างไหม ที่เราจะคุยกันแบบเงียบๆเนี่ย
Take this.
อ่ะ งั้นเอา นี่ไปซะ
It is a novelty Freddy Fazwatch.
มันคือ Freddy Fazbear เอาจริงนะอยากได้มากเลย Freddy Fazbear ในชีวิตจริงอยากได้มากๆนะ แม่งเท่มาก สุดยอดจริงๆ
What was that?
I am sending you an encoded message.
นั่นมันอะไร น่ะ อืมฉันจะส่งข้อความไปหานายนะ สวัสดีเกเกอรี่ ฉันเองเฟรดดี้ เอ่อ แล้วจากนั้นก็แปลไม่ได้แล้วนะฮะ โอเค ประมาณนี้แล้วกันเนาะ แล้วก็ตรงนี้เป็น mission ตรงนี้ก็เป็น map นะ มีคาเมล่าด้วย คือจริงๆเราสามารถใส่กล้องลงไปในนาฬิกาได้ นาฬิกานี้สามารถดูกล้องวงจรปิดได้ครับ มันล้ำมาก คือกูอยากได้ในชีวิตจริงมากเลย แม่งเท่ชิบหายเลย เอาล่ะ เราไปหาปุ่มนะ นี่เลย ปุ่มอยู่นี่ครับ
Well done, Gregory.
เอาล่ะ เกเกอรี่
There is an open-air vent inside the maintenance room.
ประตูเปิด แล้ว เอาล่ะนะ เรามา save กันเลยดีกว่า อ่ะ save ไปเลยแล้วกันเนาะ แล้วก็กระโดดขึ้นนี่ไปนะ เข้าท่อนั่นเอง นี่เลย วู้ ภาพสวยแล้วเกมดูดีมาก เธอนั้น perfect สำหรับคืนนี้มากที่สุด ขอบคุณ ผมของเธอที่สวยงาม หางของเธอทั้งสวยงาม ทุกๆคนกำลังมองเธออยู่ ทุกๆคนรักเธอ ทุกๆคนต้องการจะเป็นแบบเธอ เธอคือที่สุด ขอบคุณ ฉันคือที่สุด ฉันคือที่สุด แหมร็อกซี่ก็ยังหลงตัวเองเหมือนเดิมนะครับ ตัวตึงโลสามสิบแปลกแล้วไม่ใช่น่าใช่แล้ว
Are watching you right now.
แฟนๆของฉันกำลังมองเธออยู่ตอนนี้ ฉันรู้ เฮ้ย เขารู้ได้ไงอ่ะ แหม รู้งี้เขินเลยเนี่ยอ่ะโถเอ้ยกะว่าจะแอบมองแบบเงียบๆซะหน่อย มาเรารีบไปกันเถอะฮะ ก่อนที่เราจะไม่ทำมาหากินอะไร เอาล่ะ ซึ่งถ้าเกมผมมีอาการกระตุกเป็นบางช่วงก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับ เนื่องจากว่า ซี พี ยู ผมไม่ได้แรงขนาดนั้นนะ เอาล่ะ อันนี้เป็นห้องของมอนโกเมรี่ ดินพันนะโถมอนโกเมรี่แคเตอร์นะ และถ้าเราเดินมาตรงนี้นะครับ เราก็จะได้ยินเสียงกีตาร์ของชิก้านะ แกมล็อกชิก้า ภาคนี้ผมรู้สึกว่าแกมล็อกชิก้าน่ารำคาญเป็นพิเศษนะครับ ไม่ว่าจะเดินไปทางไหน she is everywhere นะฮะโอ้โถเอ้ยนางจะอยู่ทุกที่และรอเราอยู่เสมอ
You are my sunshine.
โอโอเค แหม ห้องก็ยังสกปรกเหมือนเดิมนะ โอ้ lag มากเลยนะ แน่นอนครับ ซี พี ยู ไม่ว่าผมจะปรับภาพต่ำหรือภาพสูง ซี พี ยู คือทำงานหนักหมดเลยนะฮะ โดยเฉพาะอัดคลิปด้วย วู้ฮู้ โคตรเฟี้ยว โคตรสวย อันนี้คือ Roxanne Wolf นะฮะ เป็นตัวโปรดในภาคนี้เลย รองลงมาของผมก็น่าจะเป็น Freddy ครับ แต่มีตัวหนึ่งที่อันดับหนึ่งในใจผมก็คือแวนนี่เนี่ย โอ้ย เกม lag โอ้ย โอ้ย คือ ซี พี ยู ทำงานไม่ทันนะฮะ การ์ดจอประมวลผลทันนะ แต่ ซี พี ยู ทำงานไม่ทันจริงๆครับ อันนี้ Freddy เขาจ้องหน้าเรานะ อันดับแรกเราต้องไปที่ประตู ก่อน
The stupid door won't open.
ไอประตูนี่มันไม่เปิดว่ะ โอ้ นายต้องการ photo pass เพื่อที่จะเปิดประตู อืม ฉันคิดว่ามันน่าจะอยู่ที่ไหน นายควรจะไปหาที่ Convergence Counter นะ ห้องจ่ายตั๋วนะฮะ ประมาณนั้น เอาละมาเรามาเอากระเป๋ากันเถอะ กระเป๋า texture แม่งสมจริงชิบหายเลย เอาจริงนะครับ คือ Five Nights at Freddy's ภาค Security Breach คือบางจุดมันจะดูแบบเป็นการ์ตูนเนาะ ส่วนบางจุดก็จะดูสมจริงไปเลยนะครับ เอาละ เรามาเอา photo pass กันก่อนนะครับ แต่ถึงอย่างไรก็ตาม มันก็ยังภาพสวยอยู่ดี ดีมาก ตอนนี้มาหาฉันและเอาฉันออกไปได้แล้ว วู้ก่อนอื่นนะ Freddy ขอสำรวจกัน เอาละว้าว สวยมากเลยชอบห้างที่นี่ อยากให้มีในชีวิตจริง แต่มึงไม่ต้องมีเอ่อสิ่งเล็กๆที่เรียกว่า Purple Guy แล้วก็ Burn Trap Spring Trap เออมึงไม่ต้องมีอ่ะไอ้ Purple Guy อ่ะมึงไม่ต้องมีเลยนะ เอาละผมมาที่นี่เพื่อมาเอาของนะฮะ นี่เลยเป็นเสื้อ Montgomery นะ โอ้โห ภาพมืดมาก เอาจริงนะจะมืดก็มืดนะ เกมนี้ จะสว่างก็คือสว่างจ้าเหลือเกิน ส่วนใหญ่จะมืดนะ เอาล่ะ ตอนนี้รีบไปหา Freddy ได้แล้วนะ
Way to go, superstar!
Let's go superstar ฉันรู้ว่านายทำได้
I knew you could do it. I know how to get you out of here.
เอาล่ะตอนนี้เรา ไม่มี เวลามาก
Climb back into my chest cavity.
แล้ว นายเข้ามาที่หน้าอกของฉัน
There is still time, but we must hurry.
ซะ เราต้องรีบแล้ว
If I am spotted.
Okay, but you better be careful moving around.
โอเค แต่นายจะต้องแบบว่า
Don't want to be crushed and twisted into a meat pretzel.
ระวังหน่อย ละกันนะ ฉันยังไม่อยากจะโดนอัดเป็นเนื้อบดนะนะ ก็ต้องเข้าใจได้ครับ เพราะว่าเกเกอรี่มันเข้าไปได้ยังไงก่อน ความ make sense ของเกมนี้ค่อนข้างที่จะน้อยนิดเหลือเกินนะ แหม เอาอะไรมากอะโถเอ้ยทำได้ขนาดนี้ก็ก็ดีแล้วนะอะโถโอ้โหลด map สักนิดนึงนะ นี่เลยเราเข้ามาตรงนี้ เป็นทุกคนนะครับ เมื่อมาถึงตรงนี้ แม่งจะแหลกกันทุกคนเลย <laughs> โอเค เอาละอุ้ย แล้วก็มีตัวอะไรมุดไปด้วยนะ สไปเดอร์แมน เอาละ นี่คือหุ่นพยนต์นะ ไม่ใช่หุ่นพยนต์ดิ หุ่นทำความสะอาดนะครับ
Little boy!
สวัสดีเจ้าเด็กน้อย
Down here, say something!
นายอยู่ที่นี่ได้หรือเปล่านายอยู่ที่นี่
She's down here.
หรือเปล่า
We have to go back.
Do not worry, Gregory.
นายอยู่ ข้างล่างนี่เราต้องรีบ
Even if we are spotted, you are safe with me.
ไป นายไม่ต้องกังวลเกเกอรี่
She would never suspect we are traveling together.
ตราบใดที่นาย อยู่ในอกของฉัน
However,
นายจะ ปลอดภัย
we should still...
เอาจริงนะคือผมแปลแทบไม่ค่อยได้สักเท่าไหร่นะ ต้องขอไปนะที่นี้ด้วยเนาะ ก็พยายามฝึกภาษาอังกฤษอยู่นะ
I feel you are broken.
อ๋อ ฉันรู้สึกว่านายเจ็บ
Don't worry about it. I'm fine.
ไม่ไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับฉัน
No,
ฉันไม่เจ็บ เลย
I feel that something is wrong.
อืม แต่ฉันรู้สึกแบบนั้น
I am taking you to the first aid station.
นะ บางทีนายควรจะไปที่ห้องปฐมพยาบาล
There's no time. I'm fine.
ไม่นะไม่มีเวลาแล้ว ฉันโอเค ขอบคุณมากเลย Freddy แหม ซ่อนก็ได้ แอบ
Freddy,
Freddy
you're supposed to be on lockdown.
ฉันว่านายกำลังล็อกดาวน์อยู่นะ เออเออคุณ
Officer Vanessa, I,
วาเนสซ่าครับ คือผมไม่รู้ว่า
I do not know how I got here.
ผมมาอยู่ที่นี่ได้ยังไง
Well, you totally blew it tonight, you know.
เอา ละ นายทำคืนนี้พังนะนายรู้ไหม
Your system crashed and you ruined the show.
เกี่ยวกับโชว์ของนาย อ๋อแล้วก็อีกอย่าง
Just one more thing to deal with.
หนึ่งอะนะฉันสามารถ
I apologize.
ดีลกับนายได้ไหม อ๋อได้ครับ
Okay.
โอเค
Look, we're like fifteen minutes from closing and some kid is sneaking around backstage.
โอเคไหม ตอน นี้เราเหลือเวลาอีกสิบ ห้านาทีก่อนที่ห้าง จะปิดแล้วมันยังมีเด็กคนหนึ่งที่ยังลอดเล่นอยู่ที่นี่
If you see anything, notify me immediately. I already got it.
และฉันยังหาตัวไม่เจอ ถ้า หากนายเจอ
Now go back to your room.
นายก็ช่วยบอกฉันด้วย และตอนนี้กลับไปที่ห้องของนายซะ
I told you she was after me.
อ่ะ นายพูดอะไรกับนายนะ
I said nothing.
ฉันก็ไม่ได้พูดอะไรสักหน่อยนะ
I believe you are safe.
นายปลอดภัย
Let us go.
ไปกันเถอะ ไม่ Freddy มึงไม่ต้องทำหน้าตาอย่างนั้นเลย <laughs> น่ารักว่ะ เออ Freddy น่ารักดีนะ เอาละต่อ
Where are we?
We are now under the Pizzaplex.
เราอยู่ไหนเนี่ย เราอยู่ด้านล่างของพิสตาเพก
These utility tunnels connect all the attractions.
อะนะ ซึ่งมันจะเชื่อม ต่อกับทุกๆที่เลย
We can go anywhere in the building?
Correct. Fazerblast, Monty Golf,
แสดงว่าเรา สามารถไปทุกที่ได้เลยเหรอ
Roxy Raceway. They are all accessible to staff, with high enough clearance, of course.
แน่นอน ไม่ว่าจะเป็นสักที่ไหนก็ตามเราสามารถไป ได้ และแน่นอน ว่า
Guests are never allowed down here, but, uh,
เราจะไม่ให้ใครเข้ามา ที่นี่นอกจากสตาฟ
yours is a special
แต่สำหรับในกรณีของนาย
situation.
มันเป็นกรณีพิเศษอะนะ ผมก็อาจจะแปลช้าสักนิดนึงก็ต้องขออภัยกันด้วยจริงๆแหม่ขออภัยรอบที่สามแล้วนะครับ คือผมไม่เก่งภาษาอังกฤษขนาดนั้นน่ะอะโถ่เอ้ยมา เรารีบไปกันเถอะฮะ โอเค ก็คือ Freddy จะมีอาการแบตหมดได้นะ ครับ
I am terribly sorry.
อ๋อ ฉันต้องขอโทษจริงๆด้วยนะ
The recharge cycle had not yet completed when I found
จะต้อง เข้าไปชาร์จแบตแล้วก็บาบาบา
you. You must continue without me.
นายจะต้องไปต่อโดยที่ไม่มีฉัน แต่ฉันยัง
I will guide you on your Fazwatch in case you get into any trouble.
สามารถติดต่อกับนายผ่านแฟ สวอตได้ อยู่นะ หากนายมีปัญหา
I don't know if I...
อะไรฉันไม่รู้ว่าฉันจะสามารถอยู่รอดได้อีกหรือเปล่า ไม่ Freddy นายทิ้งฉันไปอีกแล้ว ว้าว สวัสดี เออ โอ้ยอย่าวิ่งเข้ามางั้นดิ โคตรน่ากลัวเลยอะเราคงจะไม่โดนจับกดหรอกใช่ไหม สวัสดีครับ สวัสดีครับ โอเค คือพวกนี้ผมจะไม่อ่านละกันนะ เนื่องจากว่ามัน มัน มันเยอะมาก ผมอ่านไม่ไหวแน่นอน เอาล่ะ ตอนนี้เราโฟกัสที่ mission เนาะ อ่ะ save ไปก่อนเลยละกันนะฮะ แล้วเราก็มาทางนี้นะครับ เราจะได้มาพบกับชิก้าหรือชิเกนนะ
It's Chica.
อันนั้นมันชิก้านี่นะ
Maybe I could distract her with something.
บางทีฉันควรจะ บางทีฉันควรจะล้มอะไรสักอย่างเพื่อเบี่ยงเบนความสนใจของเธอ แหมลิ้นพันซะละล่าสุด เนี่ยอย่างที่ผมบอกนะครับ ก็คือ คือ FNAF Security Breach นะครับ บางจุดถ้าจะมองว่ามันทำดูสมจริง มันก็สมจริงไปเลยนะครับ แต่ถ้าบางจุดที่ทำเป็นการ์ตูนมันก็แบบการ์ตูนไปเลยนะ เพราะฉะนั้นผมต้องหลบหลีกจากนายสักนิดหนึ่ง อย่าหันมานะ หันมาทีนี่กูกรี๊ดจริงด้วย เอาล่ะ รีบเข้าไปดีกว่านะ นี่เลย มา ผมเชื่อว่าต้องมีของอยู่แน่ๆ I just secret ผมจะเก็บทุก secret อืม ไม่อะ เก็บแค่ฉากจบเดียวก็พอแล้วมั้ง เกมนี้เล่นนานนะ ไม่แน่ใจว่าจะมีกี่ part นะ แค่ Minecraft ผมก็ว่าแย่แล้วนะ คือมันเล่นนานพอๆกับ Minecraft เลยนะจริงๆ ต่อไป เราก็จะเจอกับ Montgomery Gator นะ ตรงนี้เลย แกอยู่นี่เอง เออ ใจเย็นเพื่อน ใจเย็นเพื่อน แหม จริงๆ เราโดน jump scare ได้ตั้งแต่เมื่อกี้นะ ปึ๊บปึ๊บ เฮ้ย วิ่งมาเกิน วิ่งมาเกิน แหม ใจเย็น ใจเย็นสิ เก็บ stamina ไว้นะ เฮ้ย ทำไมต้องล็อกกล้องด้วย ไม่เข้าใจ ทำไมต้องล็อกกล้องแบบนั้น โอ้โอ้แหลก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 ตอนนี้เราก็ ตอนนี้เราก็เดินไปนะ แล้วก็ใช้ stamina เราต้องบริหาร stamina ให้ดีๆ แต่ก่อนอื่นเราต้องมาแอบส่องเขาก่อน สวัสดีครับ อุ้ย เขาเดินมาจริงด้วย เอาละ ช่าง ช่างมันก่อนนะ รีบเข้าประตู
Well done, Gregory.
เอาล่ะเกเกอรี่
You found a security office.
นายเจอห้อง Security Office แล้ว
You should be quite safe here. The doors were designed to keep our highly trained security staff safe in the event of an emergency.
นายจะปลอดภัยเมื่อ นายอยู่ที่นี่ตราบใดที่ ประตูนั้นมันยัง มีพลังงานอยู่
Freddy!
Freddy ไม่ประตูมัน
The power's only at fifty percent and they're pounding on the door!
มัน มีพลังงาน เพียงแค่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเอง ฉันไม่รู้ว่าฉันจะอยู่ได้นานแค่ไหนนะ
How am I gonna get out of here?
You should see an interface on the security desk.
ไม่ต้อง panic เก เกอรี่ ตอนนี้
Hold on while I make it accessible to you.
นายไปที่ นี่ฮะ เรามารับกล้องเลย
Your Fazwatch is now connected to the security camera system.
ตอนนี้ Fazwatch มันเชื่อมต่อ กับกล้องวงจรปิดแล้ว
Check the map on your Fazwatch.
เอาละ นายสามารถใช้มันได้เพื่อสอดส่องอะนะ อ่ะ เราลองใช้ดู นี่ไงทุกคน โอ้แหลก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 
Those boxes on your mini-map are new.
โอ้โอ้ แต่เอา จริงนะ
Switch between the cameras to find a safe path out of the office and into the main lobby.
มอง นานไม่ได้นะ เพราะว่าแม่งโอ้โหเสีย สายตามากๆเลยเอาจริง คือมันกระพริบอะ save ไปโลดนะ ตรงนี้ก็เป็นสามารถซ่อนได้นะครับ พวกตรงนี้อ่ะซ่อนได้อะไรอย่างนี้ ซึ่งในอนาคตเราจะได้ซ่อนแน่ๆ เกมขึ้นชื่อว่าเกมสยองขวัญคำว่า stealth นั้นมีอยู่จริงนะ อยู่ไหนนะชิกะ อยู่ไหนอะเพื่อน อย่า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 เพิ่งมาอย่าเพิ่งมาอย่าเพิ่งมาไม่ไม่ไม่ชิก้าเราเป็นเพื่อนกันตั้งแต่สมัยอดีตแล้วนะชิก้า อู้เราออกมาแล้วนะฮะรอดเปล่าวะ รอดแหละ เอาละไปเรารีบไปกันเถอะฮะโอ้ ไม่ไม่
No, no! Wait, I'm still here!
รอฉันก่อนฉันอยู่ที่นี่อยู่เอาล่ะตอนนี้ก็ต้องทำยังไงเนี่ย โอ้นายช่างโชคร้ายจริงนะเกเกอรี่ นายจะต้องเอาชีวิตรอดจนถึงหกโมงเช้าแล้วก็ blah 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 ว้าว ดูนี่สิมันโคตรจะสวยงาม มันแบบ อ้ายอลังการมากนี่คือแค่ทางเข้านะทุกคนเอาจริงนะคือแบบจากใจคนที่เป็นแฟน FNAF อะ แล้วมาเห็นแบบ Security Breach แล้วเห็นแบบภาพนี้ครั้งแรกอะ แบบในเกมจริงๆอะมันแบบมันหูมัน Impact มาก <laughs> โอ้ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วนะรู้สึกดีใจเหลือเกิน เอาละเราได้ Complimentary Entrance Pass มาแล้วนะมันเป็นทางมันเป็นตั๋วทางเข้าเนาะแล้วก็มีคุณหุ่นทำความสะอาดที่ frame drop นะฮะอะโถเอ้ยคือหมายถึงตัวเขานะ frame drop แต่ผมเฟรมปกตินะ เอาจริงนะถ้าเปิด Ray Tracing นี่เป็นอะไรที่ the best มากเราต้องเข้าไป ปึ๊บเอาล่ะ นายทำสำเร็จซูเปอร์สตาร์ของฉันเอาล่ะตอนนี้นายต้อง ไปเอาอะไรสักอย่างนี่แหละ แล้วก็ไปอัปเกรดบัตรผ่านเพื่อเข้าสักที่หนึ่งไปช่างมันเถอะเรารีบไปกันเลยดีกว่านะ Speed Run Everyday แหมไอหุ่นนี่เราก็จะได้เจอมันอีกตลอดชาติตลอดกาลและนานเทินไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนเราจะเจอมันตลอดนะฮะเอาล่ะเราต้องขึ้นไปนะหวังว่าจะไม่เจอชิก้าแล้วกันเนาะ เจออยู่แล้วล่ะ มองไม่เห็นหรอกแม่ชิก้าชิก้าภาคนี้รู้สึกว่าไม่ค่อยโดดเด่นสักเท่าไหร่นะถ้าเทียบกับภาคสองอะนะโอเค หรือเปล่าวะเอาละตอนนี้ก็เหลือแต่ไอ้นี่นะไอ้ตัวปัญหาเลยผมเกลียดไอ้ตัวนี้มากเอาจริงเอ้ยเฮ้ยตรงนี้มีกล่องตรงนี้มีกล่องอ่ะโถเอ้ยขออนุญาตเก็บก่อนนะนี่เป็นตุ๊กตาชิก้านะครับแกมล็อกพัชโอเคเราลงไปด้านล่างนะฮะจริงๆเราต้องไปอีกทางหนึ่งก่อนนะ ทะแด
Freddy, I found the free gift.
เฟรดดี้เราเจอของขวัญฟรีแล้ว
Uh, it's a crappy Mister Hippo fridge magnet?
เอ๋ มิสเตอร์ฮิปเปอร์เหรอฮิปโปเหรอ อีน่าเกลียดอ๋อเกโกรีฉันขอโทษฉันขอโทษจริงๆเออจริงๆเราไปแบบนี้ก็ได้นี่หว่า
Lame.
เปิดประตูแล้วก็วิ่งเข้าประตูนั้นไปได้เลย นี่เล่นได้หลายทางครับ ปึ๊บ มันกลายเป็นเกม ไม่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 เดี๋ยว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 ไม่ไม่อย่าพึ่งอย่าอย่าชิก้าอย่าอย่าเราเป็นเพื่อนกันตั้งแต่สมัยแต่ไรแล้วเพื่อน เห็นแก่การที่เราเป็นเพื่อนกันมานานนะชิก้าไปได้แล้ว
มีใครต้องการ candy ไหม
ไม่ชิก้ากูไม่ต้องการ candy กูต้องการที่จะออกไปจากที่นี่ปึ๊บเอาไป
It ate my pass!
ไม่มันแดกการ์ดของกูไปอ๋อนายไม่ต้องกังวลใช้แม่เหล็กที่นายเอามาสิโอเค
Yes!
โอเค
Scrambled the machine!
ได้มาแล้ว Oh man นี่มัน
Oh man. Now it's some kind of daycare pass?
บัตรผ่านสำหรับ daycare ไม่ใช่เหรอ
I will meet you in the daycare.
อืมนั่นเป็นเรื่องที่ดีนะที่นายจะได้ไป daycare น่ะต่อไปก็คือต้องไป daycare นะไอ้เอาเด้อเฮ้ยมึงมาอย่างนี้ได้ยังไงกันไม่ได้แดกกูหรอกแต่ชิก้าน่าจะได้แดกผมนะ area นี้ถูกจำกัดเออช่างหัวมึงเหอะไปผมไปแล้วไม่อยู่แล้วจะเข้า daycare ที่งดงามตะการตาเอาจริงนะสำหรับผมมันงามเพราะว่าแบบแสงสีคือมันแบบมันนีออนมันแบบอู้ อาร์ จี บี เป็นโลกข้าง อาร์ จี บี หนึ่งศูนย์หนึ่งนะล้อเล่นผมไม่ใช่อย่างนั้นหรอกแต่คุณเพชรก็ไม่แน่นะใช่คุณเพชรเขาเป็นโลกข้าง อาร์ จี บี หนึ่งศูนย์หนึ่งนะเราได้ Freddy เฟเสื้อผ้าของ Freddy มานะเป็นเป็นเสื้อผ้าลายชื่อของ Freddy เนาะแล้วก็นี่เลยว้าว lag เหมือนกันนะคือ ซี พี ยู มันมันมันโหลดอะเออคือ map มันกว้างมากไงแล้วคือโอ้โหอภิมหากาพย์การถ่าย vlog จำลองการถ่าย vlog ในร้าน Freddy Fazbear Pizza อ่า save save เลยละกันเนาะว้าเรามาอยู่ที่ daycare เกกอรี่ฉันต้องการจะให้นายเช็คอะไรบางอย่างอะนะแล้วก็เป็นเพลงที่เราจะได้ยินในช่วงที่ FNAF Security Breach มาใหม่ๆนะครับตอนที่มันไวรัลเนาะนี่เรามาอยู่ในบ้านบอลนะบอลบอลโฮโฮโฮโอ้กระดูกมึงหักปะน่ะเครื่องยนต์มึงจะพังมะน่ะ
อ้าว new friend เพื่อนใหม่ นายกำลังจะพลาดปาร์ตี้นะรู้ไหมฮะ ไม่ว่าจะเป็นการวาดภาพด้วยมือของนายแล้วก็ blah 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 แต่มีกฎข้อนึงที่นายจะต้องทำตามนะ
อย่าปิดไฟโอเคแปลผิดสักนิดหนึ่งอะ
ฮะ นายอยากจะสนุกแล้วใช่ไหมฮะ ฮะ ฮะ
โอ้ไม่ก็ไปเลย
ไม่ไม่ไม่ นายทำอะไรลงไปเนี่ย ต้องทำความสะอาด ทำความสะอาด ทำความสะอาด
เจ็บคอ <laughs> พากย์เสียงตัวนี้เจ็บคอมากๆเลยอะ save เลยไอเนี่ยควร save แล้วก็เอาไฟฉายก่อนนะ ไฟฉายอยู่ไหนวะ นี่ไงไฟฉาย เราได้ flashlight มาแล้วนะ เอาละขั้นตอนต่อไปก็คือเราจะต้องเอา security pass นะ เพื่อไปประตูอื่นนะ แบบว่าจะปลดล็อกบางพื้นที่ได้ เอาละ อุ้ย
ไม่ ไม่ นายทำแบบนั้นทำไม เปิดไฟ เปิดไฟ ฉันเตือนนายแล้ว ฉันเตือนนายแล้วอ้า
โอ้ยแสบคอแสบคอ แสบคอ เจ้าเด็กถือโอ้ยไม่มีเสียงคอแล้ว โอ้ยท้อว่ะ นายมีเวลาที่แย่หน่อยนะ ตอนกลางคืนฉันไม่รู้ว่านายกำลังทำอะไรอยู่นะ แต่ตอนนี้นายต้องการที่จะเปิดไฟที่นี่ แล้วก็ออกมาจากที่นี่ให้ได้ เอาจริงคือมันแก้ทางได้ไม่ยากสักเท่าไหร่นะครับสำหรับ ยังพูดไม่จบเลยเพื่อน
ยังพูดไม่จบเลยใจเย็นๆก่อนสิ
เอาละการแก้ทางของเจ้ามูลไม่ยากนะฮะ วิธีการเล่นก็คือเราต้องพังพังไปเรื่อยๆเนาะคือมันจะเป็นการแบบยังไงหลอกล่อความสนใจแบบนี้ ส่วนที่เหลือเราก็โอเคขั้นตอนต่อไปก็คือเราจะต้องแบบว่า speedrun ตามหาเครื่อง generator นะฮะตัวมูลแก้ทางได้ไม่ยากมากนะ สองอันเรียบร้อยฮะตรงนี้อ่า โอเคสี่อันแล้วนะ ต่อไปอันสุดท้ายนั่นเอง แล้วก็เรียบร้อย เรียบร้อยฮะป่ะเราไป save กันเถอะ ผมบอกแล้วครับว่าวิธีการแก้ทางมันค่อนข้างง่ายนะ <laughs> ป่ะเราไป save ก่อนนะ อันดับแรก อ่า save เรียบร้อย ต่อไปก็ชาร์จแบตให้เรียบร้อยครับทุกคน แล้วก็กดปุ่มเพื่อออก
แกแหกกฎ แกแหกกฎ แกถูกแบนจาก daycare Security อะไร Security อะไร ว้าวว้าวว้าว
Gregory, jump in. We need to get out of here now.
เกโกรี่ นายเข้ามาที่นี่ได้เลย นายต้องการ โอ้โอ้ชิก้ากู
Go upstairs.
ชิก้าเป็น
And do not worry.
ร็อกแล้วนะ ชิก้า กูร็อกนะ
They cannot find you while we are together.
เอาละเราต้องออกไปจากที่นี่ด้วยกันนะ แล้วก็ไปหาเครื่อง เครื่องชาร์จนะครับ แล้วก็ โอ้
Need to get to a recharge station immediately.
man ก็ประมาณว่าในทุกๆ
Go out. That's the daycare attendant is free to roam the building.
ชั่วโมงเนี่ยมันจะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นนะ ครับเป็นของมูลเนาะ
It will find you.
อู้พ่อไงตกใจหมด ไปละ ไม่อยู่ละ จะอยู่คนเดียวก็อยู่ไป ไปละ ใจหมดอะโถยเอาละ น่าจะรอดแล้วนะ ตอนนี้เที่ยงคืนห้าสิบหกแล้วนะ โอ้ยแหลกเลย โอ้ยโอ้ยแหลกเลย อ่า ตอนนี้ Freddy วิ่งเองนะ โอเค แล้วก็ แล้วก็รู้สึกว่าเห็นน้องกระต่ายสาววิ่งไปวิ่งมานะครับ แหม ในเว็บเขียวนี่ก็ดีเหมือนกันนะ เอาจริง
What was that?
นั่นมันอะไรเนี่ย
That is a fountain.
โอ้
A fountain is a decorative reservoir used for discharging water.
นั่นมันแม่น้ำน่ะ มันเป็นน้ำพุที่เต็มไปด้วยวอตที่เต็มไปด้วยน้ำ
Not the fountain. You didn't see the dancing rabbit lady right in front of us?
ไม่ไม่ใช่ ฉันหมายถึง มีกระต่ายสาวที่กระโดดไปผ่านหน้าเมื่อกี้
No, I did not. There is no rabbit at the Mega Pizzaplex.
อ๋อ ฉัน ไม่เห็นกระต่ายนะ
Not anymore.
ในพิซซ่าเพจแห่งนี้ไม่มีกระต่ายอีกต่อไป
Crazy. It's like the whole place is trying to get me.
ไม่มี อีกต่อไป แล้วไอ้คือแบบผมสามารถอ่านในเรื่องแล้วเข้าใจได้
I am not.
แต่การที่ผมจะพูดออกมานั้นมันแบบมันยากเหลือเกิน
We should get moving.
เอาละ
You can access the main atrium with your new security badge.
อุ้ย Freddy นายเก่าขึ้นหรือเปล่าวะเออก็แน่นอน ผมไม่มั่นใจนะว่าทำไม Freddy ถึงเก่าขึ้นนะ น่าสงสัยน่าจะแบบว่าอ่าไม่ได้รับการดูแลหรือเปล่า แต่หนึ่งชั่วโมงมึงไม่น่าจะเก่าขนาดนี้นะ ถ้าหนึ่งชั่วโมงพวกหุ่นพวกนี้มันจะเก่าขนาดนี้นะ เออมึงปิดห้างเถอะ <laughs> จริงๆ โอเค แล้วก็กด Q ใช่ปะเป็นการอุ้ยตกใจอุ้ยตกใจหมด What the fuck is that ตกใจหมดเลย Freddy วิ่งมาวิ่งมาน่ากลัวมากเลยอะโอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ บ๊ายบาย นี่คือหน้าตาของ Freddy นะ เป็นไง น่ารักปะ